สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกท่านนะเข้าสู่ช่อง nuplechannel ค่ะ และนี่คือ Tarot Artist ค่ะ ซีรีส์ประจำวันพระมาแล้วนะคะ Story of Love ค่ะ EP นี้เป็น EP ที่ 48 แล้ววันนี้พิเศษค่ะ เปิ้ลเพิ่งเปลี่ยน <laughs> ขาตั้งกล้องใหม่นะ เพราะว่าอันเก่ามันไม่ไหวแล้ว มันแบบ ถ่ายแล้วมันก็เอียงไปเอียงมาเนอะ หลายๆคนก็น่าจะแบบรำคาญใจพอสมควรแต่ก็ยังติดตามขอบพระคุณมากค่ะ วันนี้เราเปลี่ยน ขาตั้งกล้องใหม่แล้วเนอะ เพราะฉะนั้นมันก็จะเห็นอะไรที่มันกว้างขึ้นอะไรเงี้ยชัดขึ้น มันคิดว่าหวังว่าจะถูกใจหวังว่ามันจะดีขึ้นนะคะสำหรับไพ่วันนี้ค่ะ เควนค่ะไพ่รางวัลนะที่เปิ้ลรีวิวไปแล้วใครอยากรู้ว่า หน้าไพ่เป็นยังไงอะไรเงี้ยก็สามารถไปดูรีวิวย้อนหลังได้อีกนะคะ อันนี้เราใช้สำหรับนี้เลยในการมาดูพลังงานความรักของคน2คนในวันนี้ค่ะว่าจะเป็นยังไงบ้างสำหรับใครที่ยังไม่เคยดูนะคะ คลิป Story of Love ของเปิ้ลเนี่ยจะทำทุกวันพระ แล้วก็เป็น random หรือ collective ค่ะ คุณไม่ต้องเลือกอะไรเลย ถ้าเกิดอยู่ๆคุณรู้สึกว่าคุณเห็นคลิปนี้แล้วอยากจะคลิกเข้ามาฟังเนี่ยแปลว่า energy มันอาจจะดึงดูดคุณเข้ามาฟังว่าเป็นเรื่องราวของคุณก็ได้ค่ะ เราจะเล่าเรื่องราวความรักของคน2คนเนาะฟังเป็น entertainment ก็ได้ค่ะ มันอาจจะเป็นเรื่องราวของคุณ หรือเรื่องราวของใครก็ได้ที่เข้ามาดูช่องของเปิ้ลนะอาจจะคนใดคนหนึ่งหรือหลายๆคนที่มีพลังงานแบบนี้ร่วมกันก็เป็นไปได้ ลองฟังเป็น entertainment ฟังเป็นแนวทาง มันอาจจะตรงเนอะถ้ามันตรงเอาแนวทางไปปรับใช้ หรือว่าดูเป็นแบบเหมือนกำลังใจเนาะแต่ถ้ามันไม่ตรงคุณก็ฟังสบายๆสนุกๆเป็นเรื่องราวของคนอื่น ให้กำลังใจคนอื่นอะไรอย่างงี้เนาะแล้วเปิ้ลอาจจะใช้ไพ่เปลี่ยนไปเรื่อยๆค่ะในแต่ละ EP เพราะฉะนั้นแต่ละ EP จะไม่ได้ลิงก์กันบาง EP ก็ลิงก์กัน ถ้าเกิดคุณชอบสไตล์วิธีการอ่าน แล้ว EP นี้มันรู้สึกว่าอาจจะตรงหรือไม่ตรงก็ตามเนี่ยคุณสามารถไปย้อนดู EP อื่นๆได้นะคะ อีก 47 EP คุณสามารถดูได้เลยนะคะ แล้วก็ติดตามช่องเอาไว้ก็ได้ค่ะ เพราะว่าเราจะทำทุกวันพระนะ ถ้าชอบซีรีส์นี้นะคะ ก็มาให้กำลังใจกันได้ เรามาเริ่มต้นกันเลยค่ะ หลังจากเกริ่นมาพอสมควรแล้วนะ พลังงานฝั่งของคุณค่ะ แล้วก็พลังงานฝั่งของใครอีกคนนึง มาดูซิว่าเราเจอเขาแล้วหรือยัง แล้วเขาเป็นยังไงบ้างอะไรอย่างนี้เนาะ ฝั่งของคุณก่อนค่ะ มี2ไม้คิงถือเหรียญ แล้วก็ควีนถือถ้วยพลังงานวันนี้ป้าต้องบอกเลยนะว่ารู้จักกันแล้วถ้าเกิดคุณยังไม่เจอใครยังไม่มีใครในใจ วันนี้อาจจะไม่ใช่เรื่องของคุณแต่คุณฟังได้นะ เป็นเรื่องราวของคนสองคนที่คุณมีคนอยู่ในใจแล้ว แล้วตอนนี้มันมีความห่างเหินกันค่ะ มีความห่างไกล บางคนอาจจะไม่ได้คุยกัน คุยกันน้อย อาจจะคุยกันบ้างก็ได้นะ แต่คุยกันน้อย บางคนทะเลาะเบาะแว้งกัน บางคนก็เงียบๆกันไป มีความคิดถึง มีความห่างไกลถ้าไม่ได้ทะเลาะกันหรือคุยกันน้อยเนี่ยมันเหมือนมีระยะทางเข้ามาเกี่ยวข้องค่ะสองไม้หมายถึงว่าเราเหมือนเราคิดถึงเนาะเรารอคอยการพบเจอรอคอยการพูดคุยอะไรเงี้ยกับคนคนนึงอยู่ เป็นคนที่คุณมีความรักความรู้สึกดีๆให้กับเขา เพราะฉะนั้นก็เลยต้องค่อนข้างฟันธงเลยนะว่าพลังงานวันนี้เป็นเรื่องราวของคนที่รู้จักกันแล้วนะและเป็นคนที่อยู่ในใจคุณตอนนี้ ถ้าคุณมีคนที่อยู่ในใจแล้วคุยกันน้อย ไม่ค่อยได้คุย อยู่ไกลกันเป็นรักทางไกลก็ได้ หรือว่าตอนนี้อาจจะไม่ได้เป็นรักทางไกลนะ แต่ว่าไม่ค่อยได้เจอ ไม่ได้พูดคุยกัน หรือทะเลาะกันอะพลังงานวันนี้อาจจะเป็นเรื่องราวของคุณนะก็รู้สึกว่าคุณรักเขา คุณชอบเขา คุณคิดถึงเขา และมันก็มีความนิ่งอยู่ในสถานการณ์ ความสัมพันธ์ของคุณสองคนค่ะ คือมันเหมือนแบบเราก็ทะเลาะกับตัวเองว่าเราควรจะไปต่อ หรือเราควรจะพอดี ดูเขาไม่หือไม่อือ ดูไม่ได้มีปฏิกิริยาโต้ตอบกับความรักที่เราแสดงให้ หรือว่าเรามอบให้เขาอะแล้วเขาก็ยังนิ่งเฉย หรือว่าเฮ้ยทะเลาะเบาะแว้งกันเขาก็ไม่เห็นมาง้อเราหรือใด ๆ ก็ตามอะไรเงี้ย มันเลยทำให้คุณอยู่ในพื้นที่ตัวเอง แล้วก็ค่อนข้างจะมีความอ่อนไหวค่ะ และดราม่าเล็กๆเนาะ เพราะว่าเรารักเขาไง เราชอบเขา เพราะฉะนั้นเราก็มีการทะเลาะกับตัวเองค่ะ 5ไม้ตรงเนี้ยบอกถึงการที่คุณทะเลาะกับตัวเองก็ได้ว่า เฮ้ย เราควรจะไปต่อเปล่าวะ หรือเราควรจะพอสักทีกับความสัมพันธ์นี้ เพราะว่าเรามั่นคงกับเขานะ เรารักเขา เราคิดถึงเขานะ แต่เขาดูนิ่ง เขาดูแบบไม่ตอบสนองอะไรเราเลยอะไรเงี้ย เราจะเสียเวลากับเขาดีไหม มันเป็นภาวะของการคิด แต่ว่ามันเป็นการคิดด้วยอารมณ์เหมือนกันเนาะ เพราะพลังงานส่วนใหญ่มันเหมือนกับว่า เรางอนอะเราน้อยใจอะทำไมเขาไม่สนใจเราอะไรแบบเนี้ย ได้ ในขณะพลังงานฝั่งของเขานะเปิ้ลคิดว่าเป็นอีกคนหนึ่งที่คุณกำลังนึกถึงอยู่ สิ่งที่เกิดขึ้นในตัวเขาคือ myself ค่ะ King ถือดาบแล้วก็5ถ้วย เขามีอุปสรรคปัญหาในชีวิตอยู่ ตอนนี้ไม่ได้แปลว่าเขามีคนอื่นเลยนะ เท่าที่เปิ้ลเห็นมันเหมือนเขาหมกมุ่นอยู่กับตัวเองค่ะ myself ในที่นี้หมายถึงว่าเขามีเรื่องต้องจัดการอะไรเกี่ยวข้องกับตัวเอง แล้วมันก็มีอุปสรรคปัญหา King ถือดาบเป็นคนที่มีอุปสรรคค่ะ แต่ว่าเขาต้องใช้สติปัญญาแล้วก็แก้ไขปัญหานั้นๆ เพราะฉะนั้นสิ่งที่เขาเผชิญอยู่หรือตอนนี้ที่เขาไม่ได้คุยกับคุณเนี่ยมันแปลเพราะว่าเขามีอุปสรรคปัญหาในชีวิตเขา แต่ละคนอาจจะไม่เหมือนกันเนอะบางคนเรื่องงาน เรื่องเงิน เรื่องครอบครัว เรื่องสุขภาพ เรื่องอะไรก็ตามอะไรอย่างเงี้ยเนาะ สภาวะจิตใจก็ได้ เพราะว่ารู้สึกว่ามันมี5ถ้วยเนี่ยแปลว่าเขาผิดหวังเสียใจกับเรื่องอะไรบางสิ่งบางอย่างมา แล้วพยายามจะเอาชนะมันอยู่ตอนนี้นะ บางคนอาจจะเหมือนเจอเรื่องราวผิดหวังมาในเรื่องการงานก็ได้ การเงินครอบครัว หรือบางคนอาจจะเพิ่งอกหักผิดหวังในความรักมาก็ได้นะ คนคนเนี้ย เพราะฉะนั้นมันก็แปลว่าเขาก็ยังไม่ได้พร้อมจะสานสัมพันธ์กับใครใหม่ค่ะ ถ้าเกิดว่าเขาผิดหวังในเรื่องความรักมานะ มันเหมือนตอนนี้พลังงานของเขาจมอยู่กับตัวเอง พยายามจะแก้ปัญหา รู้ว่าตัวเองยัง move on ไม่ได้ ถ้าเป็นเรื่องความรักเนาะ หรือว่าเป็นเรื่องการงานใดๆก็ตามที่เขามีภาวะผิดหวังเสียใจอะ ก็รู้สึกว่าเขาก็เหมือนแบบสับสนกับตัวเองอยู่ พยายาม คือเขาอาจจะไม่ได้อยากให้คุณเข้าไปในความสัมพันธ์ณตอนนี้ เพราะว่าเขายังสับสนอยู่ เพราะว่าเขายังไม่พร้อม เพราะว่าเขาอารมณ์ยังแบบขึ้นขึ้นลงลงยังไม่ได้มีความมั่นคงในอารมณ์ในเชิง อยากจะพัฒนาความสัมพันธ์กับใครใหม่ ไม่อยากจะดึงคุณเข้าไปในความสัมพันธ์ หรือว่าในพลังงานที่เขาไม่ได้พร้อมจะมีคู่ก็เป็นไปได้นะ แต่ละคนแต่ละเคสไม่เหมือนกัน แต่เปิ้ลคิดว่าเขาเป็นคนไม่พูดค่ะ เพราะฉะนั้นคุณก็จะไม่รู้หรอกว่าไอ้ที่เขาหายไปเขาไม่พูดเนี่ย มันเพราะอะไร เขามีปัญหาเหรอทำไมเขาไม่เล่าล่ะหรือว่าเขาเป็นอะไรยังไงอะไรเงี้ยเปิ้ลคิดว่าเขาไม่พูดให้คุณฟังเพราะฉะนั้นคุณก็เลยดราม่าว่าเอ้ยแบบเขาไม่ชอบเรามั้งเขาไม่สนใจเรามั้งนู่นนี่นั่นคือเราจะตกอยู่ในภวังค์ของการคิดเองเออเองอยู่ใช่ไหมในขณะที่เขาว่ามันมีเรื่องที่เขาต้องจัดการเขาไม่มาบอกคุณหรอกนะเขาไม่ได้เป็นคนที่แบบชอบพูดหรือว่าเล่าอะไรให้คนอื่นฟังเพราะฉะนั้นเปิ้ลคิดว่าเขาพยายามจะจัดการปัญหาด้วยตัวเองเขาเป็นคนที่พึ่งพาตัวเองเสมอๆก็ได้นะเพราะฉะนั้นสิ่งที่คุณจะทำได้ถ้าคุณรักเขาเปิ้ลก็คิดว่าลดความดราม่าลงแล้วก็ส่งพลังจิตดีๆให้เขาค่ะเหมือนว่าแบบเป็นกำลังใจให้นะคิดถึงนะขอให้ผ่านพ้นอุปสรรคต่างๆไปได้ด้วยดีแล้วถ้าเราสองคนเป็นคู่กันก็สักวันหนึ่งมันคงจะได้มาคุยกันหรือว่าพอเขาแก้ปัญหาอะไรได้เนาะเปิ้ลก็คิดว่าเขาก็จะกลับมาคุยกับคุณเพราะเปิ้ลไม่ได้รู้สึกว่าเขามีใครแต่ว่ามันเหมือนเขาหมกมุ่นอยู่กับตัวเองในการแก้ปัญหาที่เขามีอยู่อะแบบพยายามจะ move on จากสิ่งเก่าๆหรือพยายามแก้ปัญหาที่เขาจมอยู่กับมันอยู่อะไรแบบเนี้ยเป็นไปได้สูงมากอะนะ และยังไงต่อคะคุณจะเป็นยังไงต่อไป มาเรามาดูกันต่อค่ะแล้วยังไงต่อดีคะฝั่งคุณคุณจะ move on ไหมหรือคุณจะทำยังไงเพราะคุณคิดอยู่เนาะว่าแบบเอ้ยหรือฉันควรจะพอดี <laughs> 9เหรียญค่ะใบที่ตกลงมานะคุณก็ยังแบบพยายามจะมีความสุขด้วยตัวเองเปิ้ลว่านะแล้วยังไงต่อไหนมาดูหน่อยซิ Justice ค่ะ The Moon The Fool โอเค5ไม้ยังคงตามมานะคุณยังไม่ได้สามารถ move on อะไรจากเขาได้หรอกนะมันยังมีความคิดถึงค่ะทุกครั้งที่คุณว่างเวลากลางคืนเวลานอนคุณจะฝันถึงเขาหรือคุณก็จะแบบก่อนนอนหรือเวลาช่วงที่คุณไม่ได้ยุ่งกับการงานอ่ะคุณก็จะมีการคิดถึงเขาบ้างแต่คุณพยายามจะเริ่มต้นใหม่ค่ะ The Fool หมายความว่าคุณพยายามมีความสุขกับตัวเองอย่างที่บอกเนอะเมื่อกี้มีไพ่9เหรียญออกมามีความสุขกับตัวเองท่องเที่ยวพยายามใช้ชีวิตอย่างมีความสุขอยากไปทำอะไรไปทำแล้วก็ไปโฟกัสในเรื่องการงานอะไรว่าไปมี Justice ขึ้นมาด้วยและคุณก็เหมือนแบบพยายามทำให้มันยุติธรรมแหละเอาตรงว่าคุณพยายามมองโลกอย่างความเป็นจริง เพราะว่าคุณไม่รู้ฝั่งเขาใช่ไหมสิ่งที่เกิดขึ้นคือถ้าเกิดเขาไม่สนใจคุณเขาไม่ทักคุณแปลว่าเขาคงไม่ได้ชอบคุณเพราะฉะนั้นคุณก็พยายามจะเดินหน้ากับตัวเอง ให้ความยุติธรรมกับตัวเองแปลว่าถ้าเกิดว่าคุณให้เขาเท่านั้นแล้วเขาไม่ตอบกลับเลยคุณก็จะลดลงมาค่ะลดการให้ของคุณลงมาให้เท่ากับที่เขาให้เพื่อความเท่าเทียมกันเนาะคุณจะไม่อยากให้ตัวเองรู้สึกว่าตัวเองถูกเอาเปรียบในเรื่องความรู้สึกในเรื่องการกระทำใดๆแล้วคุณจะกลับมาอยู่ในพื้นที่ที่คุณเขาให้เท่าไหร่คุณให้เท่านั้นเขาทักมาคุณตอบแต่ถ้าเกิดเขาไม่ทักมาคุณก็จะไม่ทักไปอะไรแบบเนี้ยมันมีความแบบอยากจะให้ ทุกอย่างมันเป็นไปแบบถูกต้องยุติธรรมแล้วคุณก็เหมือนแบบจะได้ไม่เขาเรียกนะไม่รู้สึกว่าตัวเองด้อยค่าหรือรู้สึกตัวเองถูกเอาเปรียบอะไรแบบเนี้ย และคุณก็ใช้ชีวิตของคุณไปค่ะเปิ้ลไม่ได้เห็นว่าคุณมีใครใหม่นะเหมือนคุณพยายามจะมีความสุขกับตัวเองไปพยายามท่องเที่ยวหากิจกรรมอะไรใหม่ๆทำอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าพลังงานถามว่าลึกๆในใจคุณยังคิดถึงเขาเหมือนที่เปิ้ลบอกอะคุณก็มีความน้อยว่าเขาไม่ทักมานะแต่ว่าจะ move on หรือไม่ move on ดีถามว่าคุณตัดสินใจได้ไหมคุณก็ยังตัดสินใจไม่ได้ค่ะคุณยังทะเลาะกันอยู่เลยว่าเฮ้ยจะไปดีหรือจะรอหรือจะยังไงแต่บนพื้นฐานของความจริงมันไม่ได้แปลว่าคุณไม่มีหวังนะก็รู้สึกว่าคุณยังหวังความสัมพันธ์นี้แต่คุณจะไม่ทำอะไรแล้วในความสัมพันธ์นี้เพราะว่าถ้าเกิดเขาไม่ติดต่ออะไรมามันแปลว่ามันก็ไม่แฟร์หรือว่ามันก็อาจจะดูไม่ดีถ้าเกิดคุณจะไปติดต่อเขาเพราะฉะนั้นคุณจะใช้ชีวิตของคุณไปค่ะแต่ในระหว่างทางที่คุณไม่ได้ติดต่อพูดคุยกับเขาคุณก็ยังคิดถึงเขามันมี The Moon ขึ้นมาเปิ้ลคิดว่าคุณก็อาจจะเหมือนอย่างที่บอกอะเนาะฝันถึงบ้างหรือไม่ก็เวลากลางคืนก่อนนอนก็อาจจะมีคิดถึงเขาบ้างอะไรแบบเนี้ยเนาะก็เป็นระยะระยะระลอกระลอกประมาณนี้แต่คุณก็ใช้ชีวิตได้ดีนะคุณก็มีความสุขกับตัวเองไปพยายามหาอะไรทำไปนะคะส่วนเขาล่ะเป็นยังไงต่อ The Fool เขาเป็น The Fool เหมือนคุณเลยอะ <laughs> The Fool สำรับนี้มีหลายใบเนาะอ่ะหนึ่งดาบโอเค Queen ถือดาบเมื่อกี้เขามี King ถือดาบเนาะแล้วเขาก็มี Queen ถือดาบขึ้นมาอีกอันหนึ่งละอ่ะห้าไม้ที่ยังทะเลาะกับตัวเองอยู่เขาพยายามจะเริ่มต้นใหม่เหมือนกันถึงบอกว่าเมื่อกี้พลังงานของเขามันเหมือนเขาพยายามอยู่กับตัวเองเพื่อแก้ปัญหาอะไรบางสิ่งบางอย่าง และเขาก็เหมือนอยากจะพยายามเริ่มต้นใหม่หลังจากที่เขาพยายามปลดปล่อย energy เขาจะสามารถเริ่มต้นชีวิตใหม่ได้นะก็รู้สึกว่าเขาตัดสินใจที่จะเฮ้ยไม่เอาแล้วอะไรที่มันเป็นเรื่องราวเก่าๆอะไรที่มันเป็นความทรงจำเก่าๆที่มัน toxic ที่มันดึงให้เขาไม่เดินหน้ากับชีวิต เขาจะตัดทิ้งเขาใช้สมองนะเพราะว่าคนคนนี้เขาเป็นคนที่ค่อนข้างใช้สมองเยอะมากกว่าความรู้สึก เขาก็จะใช้สติปัญญาในการแก้ปัญหาว่าอะไรที่มันถูกต้องก็ทำอะไรที่มันไม่ถูกต้องหรือเสียเวลาก็ไม่ทำอะไรแบบนี้เนาะควีนถือดาบในที่นี้ค่ะขอดูหน่อยค่ะว่าคือใครควีนถือดาบนี่คุณไหมหรือเป็นใคร8ดาบโอเคเป็นคนที่เขาพยายามจะ move on หรือปัญหาของเขาค่ะนี่ โอกาสต่างๆเอาเปรียบต้องบอกงี้นะว่าพลังงานนี่ค่ะเขามีโอกาสที่อย่างที่บอกว่าคุณกับเขารู้จักกันแล้วเนาะสิ่งที่เขาจะทำคือถ้าเขามีอุปสรรคปัญหาเรื่องอื่นที่ไม่ใช่การ move on ในเรื่องความรักก็รู้สึกว่า เขา รู้สึกว่าเขาตัดสินใจที่จะเริ่มต้นใหม่ละแต่ว่าเขาไม่แน่ใจว่าเขาจะสามารถกลับมาพูดคุยกับคุณได้ไหมเพราะว่าเขาก็มีอีโก้คุณก็มีอีโก้เมื่อกี้มีคิงดาบใช่ไหมอันนี้เป็นควีนดาบมีไพ่แปดดาบขึ้นมาเขากลัวว่าคุณจะบล็อกเขาถ้าเขาทักคุณมา คุณอาจจะไม่ได้อยากคุยกับเขาแล้วก็ได้พอเขาพร้อมที่เขาจะ หลังจากที่เขา move on เขาเลยนะเขาจัดการตัวเองเรียบร้อยพอเขาพร้อมจะเริ่มต้นใหม่เป็น The Fool ละปรากฏว่าเขาก็ไม่มั่นใจค่ะว่าการที่เขาจะกลับมาพูดคุยกับคุณตอนเนี้ยคุณยังอยากคุยกับเขาไหมหรือว่าปิดกั้นเขาแล้วบล็อกเขาไปหรือเปล่าหรือว่าแบบถ้าทักไปแล้วคุณไม่ตอบจะเกิดอะไรขึ้นมันก็เลยมีความลังเลอึดอัดว่าจะทักดีไม่ทักดีแต่เขาพร้อมจะเริ่มต้นใหม่แล้วนะคะแต่ถ้าเกิดว่าเขาเป็นคนที่มีความสัมพันธ์มาก่อนหน้านี้เนาะแล้วพยายาม move on จากความสัมพันธ์นั้นเขาก็พยายามจะเริ่มต้นใหม่กับตัวเองค่ะไม่ไปสนใจหรือว่าโอเคเขาจะบล็อกจะไม่สนใจคนที่เป็นแฟนเก่าเขาแล้วหรือว่าความสัมพันธ์เก่าๆของเขาแล้วเพื่อเริ่มต้นชีวิตใหม่ของเขาเนาะเหมือนแบบอยากให้โอกาสตัวเองในการเริ่มต้นใหม่อีกครั้งหนึ่งประมาณนี้นะแล้วยังไงต่อคะเขาจะทักคุณมาไหมคะเนี่ย เดี๋ยวดูซิคนคนนี้เขาจะทักคุณมาไหม เพราะเปิ้ลคิดว่าคุณไม่ทักแล้วอะเขาจะทักคุณมาไหมคะ ที่เขาแบบลังเลว่ากลัวทักมาแล้วแป๊กกลัวทักมาแล้วคุณไม่ตอบกลัวทักมาแล้วคุณไม่แบบทักมาทำไมอะไรอย่างเงี้ยเขาอาจจะแบบกลัวเสียหน้าก็ได้นะถ้าเขาทักมาคุณจะยังไงต่อคะเขาจะทักมาไหมอะเขาจะทักมาไหมก่อนเนาะ มา The Fool อ่ะ The Fool อีกแล้วนะ <laughs> 8ไม้เขาจะทักมาจ้า7ไม้1เหรียญเขาจะทักมาแน่นอนแล้วก็ต้องพยายามทักมาด้วยและในขณะที่คุณก็จะแบบเฮ้ยทักมาทำไมอ่ะคุณก็จะแบบมีการแบบ ไม่พยายามเขาเลยนะพยายามไม่ไปคุยเยอะใช้คำนี้เปิ้ลคิดว่าคุณก็คงดีใจแหละแต่ว่าคุณพยายามจะไม่คิดอะไรเยอะว่าไอ้การทักมาของเขาคือเขากลับมาเพื่อให้คุณมีความหวังเปิ้ลคิดว่าคุณพยายามจะแบบก็คุยนะคือเปิ้ลไม่เห็นว่าคุณบล็อกเขาหรือปิดกั้น ในใจลึกๆอาจจะดีใจที่ได้เริ่มต้นสานสัมพันธ์ใหม่แต่การพูดคุยเนี่ยมันก็ยังเป็นคงเป็นการพูดคุยในเชิงสบายๆยังไม่มีการผูกมัดไม่ได้เป็นการกลับมาขอคืนดีเป็นการถามทุกข์สุขเป็นการคุยธุระปะปังเป็นการติดต่อมาอาจจะเป็นการโยนหินถามทางของเขาเนาะซึ่งในใจลึกๆอ่ะเปิ้ลเห็นว่าคุณดีใจที่เขาทักมาเนาะเป็นการเริ่มต้นพูดคุยแต่คุณพยายามไม่คาดหวังค่ะว่าไอ้ความสัมพันธ์เนี้ยติดต่อมาเพื่ออะไรพยายามปกป้องตัวเองค่ะโดยการที่คุยกับเขาแบบไม่เยอะจนเกินไปเปิ้ลคิดว่าคุณเป็นการปกป้องตัวเองเพราะไพ่เจ็ดไม้เป็นการ protect ตัวเองเนาะว่าการติดต่อของเขามาเนี่ย ไม่หรอกเขาไม่ได้แบบ ไม่ได้กลับมาไม่ได้แบบทักมาเพราะว่าเขารักเราแต่เขาอาจจะทักมาถามทุกสุขในฐานะเพื่อนคนรู้จักทั่วไปก็ได้อะไรเงี้ยคุณพยายามจะเหมือนแบบ defend อะป้องกันตัวเองไม่ให้บาดเจ็บแบบเนี้ยเป็นไปได้สูงแล้วก็คุยกันแบบสบายๆอะคุยแบบไม่ผูกมัดคุยแบบไม่คาดหวังอะไรนี่เปิ้ลเห็นว่าความรู้สึกของคุณเป็นแบบนี้นะ1ถ้วยค่ะ9ดาบอ่ะ 6ถ้วย ว้าว เขาพยายามจะมาเริ่มต้นใหม่กับคุณจริงๆค่ะ หลังจากที่เขาปลดปล่อยตัวเองอย่างที่เปิ้ลบอกเนาะ พอเขา move on จัดการตัวเองได้เสร็จ เขามาเริ่มต้นใหม่กับคุณ เขารู้สึกดีกับคุณ เขาอยากจะเริ่มต้นนะ แต่เขาก็มีความวิตกกังวลสูงค่ะว่า เฮ้ย มันจะพัฒนาได้ไหม ประมาณนี้ เขาก็เคยมีความกลัวเหมือนกันว่าคุณจะรับรักเขาไหม เพราะว่าดูเขามาคุยกับคุณใช่ไหม มันก็มีการ defend ของคุณ เปิ้ลคิดว่าเขารับรู้ได้นะว่าพอเขาคุยกับคุณปุ๊บ คุณก็ดูเหมือนแบบ คุยนะ แต่ว่าเป็นการคุยแบบว่าไม่ได้ดีใจหรือตื่นเต้นมากมาย เป็นการคุยแบบสบายๆอะไรเงี้ย ซึ่งเขาก็มีความวิตกกังวลในความสัมพันธ์ เพราะว่าคุณอาจจะเหมือนน้อยลงก็ได้ หมายถึงว่าคุณอาจจะรู้สึก เหมือนรักเขาน้อยลงอย่างนี้ก็ได้ เขาก็เลยอาจจะมีความเครียดและกังวลค่อนข้างมาก สับสนว่า เอ้ย ยังไงดี คือมาคุยถามว่า happy ไหม happy แต่ถามว่าเขาเห็นจุดหมายปลายทางเลยไหมว่าคุณจะสานสัมพันธ์กับเขา หรือว่าเขาแบบอยากจะแต่งงานกับคุณหรือใดๆก็ตามอะไรเงี้ย เปิ้ลคิดว่ามันเป็นการเริ่มต้นนะ แต่มันเป็นการเริ่มต้นที่เขาก็มีความไม่มั่นใจค่ะ ว่าคุณจะรับรักเขาไหม และความสัมพันธ์ของเรามันจะไปถึงจุดหมายปลายทางหรือเปล่า เพราะฉะนั้นมันจะเป็นการค่อยๆเป็นค่อยไป เพราะฉะนั้นเขาคุยกับคุณอะตอนแรกโยนหินถามทาง ถามทุกสุขนู่นนี่นั่น แต่เปิ้ลก็คิดว่าเขาก็จะมาคุยแบบต่อเนื่องนะ คุยเรื่อยๆ คุยเรื่อยๆ แล้วก็แสดงความห่วงใย แสดงความรักที่มีให้กับคุณ แต่ว่าอาจจะไม่ได้กระโตกกระตาก เพราะอย่างที่บอก 1 เขาเป็นคนมีอีโก้ 2 คือเขาเป็นคนมีแผลมาเนาะ ถึงแม้เขาพร้อมจะเริ่มต้นใหม่ก็จริง แต่การเริ่มต้นใหม่ของเขาอะ เขาก็อยากให้การเริ่มต้นเป็นการเริ่มต้นแบบมั่นคง ค่อยเป็นค่อยไป ไม่ใช่แบบหวือหวานะ แล้วก็รู้สึกว่าเขามีความผูกพันกับคุณนะ พอเขามาเริ่มต้นคุยกับคุณเนี่ย มันมีความจริงจังอะ 9 ดาบในที่นี้นอกจากความคิดเยอะคิดมากว่าจะพัฒนาได้ไหม มันหมายถึงว่าเขาค่อนข้างจริงจัง เขาไม่ได้มาเล่นๆกับความสัมพันธ์นี้ ถึงแม้ว่าเวลาเขาคุยกับคุณมันจะเป็น The Fool ก็ตาม มีการแบบว่าคุยแบบเล่นๆ แบบดูเหมือนแบบไม่ได้จริงจัง แต่ภายใต้ความคุยเล่นๆของเขาเนี่ย เขามีความจริงจังอยู่ในนั้น แล้วมันมี1เหรียญ แปลว่ามันเป็นการเริ่มต้นที่ต้องการความจริงจังนะ ต้องการการผูกมามี commitment นะ แต่ว่ามันอาจจะต้องค่อยๆเนอะ เพราะว่าเขาก็ไม่แน่ใจว่าคุณยังอยากให้โอกาสเขาไหม แต่การเริ่มต้นว่าคุณยอมคุยกับเขาอะ มันก็คิดว่า มันก็เป็นการเปิดโอกาสเนาะ นับหนึ่งใหม่อะไรแบบนี้นะ และยังไงต่อคะ ความสัมพันธ์ของคุณจะเป็นยังไงต่อไป โอเค 3 รอบ อ่ะ อีก2รอบนะ ความสัมพันธ์ของคุณกับเขาจะเป็นยังไงต่อไปคะ จะได้พัฒนาไหมเนี่ยดูซิ 3 ดาบ ว้าว 2 ดาบ เกิดอะไรขึ้น 10 ถ้วย 4 ไม้ อ่ะ โอเค คุณ พอได้กลับไปคุยกับเขานะเปิ้ลก็คิดว่าคุณก็ยังรู้สึกว่าเขาคือคนที่ใช่อยู่ดีแหละนึกออกปะเพราะว่าตั้งแต่ตอนแรกที่มันมี5ไม้คือคุณสับสนว่าฉันจะรอหรือฉันจะ move on ดีแล้วคุณก็ไม่ได้ move on หรอกเนาะคุณแค่คิดถึงเขาแต่คุณไม่ได้ทักเขาไปแล้วพอเขาทักมาพูดคุยกับคุณเนี่ยคุณพยายามจะป้องกันตัวเองว่าโอเคฉันจะไม่พยายามถาโถมอะไรกับเขาเยอะแต่เอาจริงๆอ่ะคุณก็มีความรู้สึกอยากเป็นครอบครัวเขาอยากแต่งงานอยากลงเอยแต่คุณก็ กลัวเสียใจนึกออกปะไอการที่มันเป็น3ดาวกับ2ดาวคือคุณแบบจริงๆฉันอยากมีคู่หรือว่าฉันอยากอยู่คนเดียวกันแน่นะฉันกลัวเจ็บอ่ะ ใจนึงก็เจ็บกลัวเจ็บใจนึงก็อยากมีครอบครัวอยากแต่งงานอยากลงเอยกับคนคนนี้เพราะฉะนั้นคุณก็จะมีความสับสนในตัวเองสูงมากเลยเพราะอย่างที่บอกว่าเขาไม่ได้ถาโถมเนอะคุณก็จะรู้สึกว่าเขาไม่ได้ดูชัดเจนขนาดนั้นว่าเขาจะมาแบบสานสัมพันธ์กับคุณจริงจังไหมเพราะอย่างที่บอกว่าตรงเนี้ยเขาก็ยังไม่ได้ดูจริงจังกับคุณมากแต่ว่าโอเคมันเป็นการเริ่มต้นใหม่แบบช้าๆและมั่นคงซึ่งเขาอย่างที่บอกเขาเป็นคนไม่พูดเนาะเขาก็อาจจะไม่ได้แสดงออกให้คุณเห็นชัดว่าเอ้ยเขาดูจริงจังอยากจะพัฒนาความสัมพันธ์ไปถึงขั้นแต่งงานแต่ตัวคุณเองต่างหากที่ชอบเขามาตั้งนานแล้วแล้วคุณก็รู้สึกรอคอยเขา คุณก็มีความกลัวว่าหนึ่งคุณจะเจ็บอีกไหมนะถ้าเกิดคุณให้โอกาสหรือแบบจะลองดูดีเพราะว่าก็อยาก เป็นครอบครัวอยากแต่งงานกับเขาอะไรแบบนี้เนาะอะแล้วเขาเป็นไงต่อคะเขาจะทำให้มันชัดเจนไหมเนี่ยไหนดูซิ2เหรียญอะ10ดาบ9ไม้อะเขาก็ยังดูแบบ เขาก็ยังดูสับสนในตัวเองเหมือนกันนะคุณสับสนว่าคุณจะให้โอกาสเขาดีไหมในขณะที่ตัวเขาเองอ่ะก็ติดๆดับๆค่ะเขามาคุยกับคุณนะเดี๋ยวเขาก็มีช่วงที่แบบ กลัวเหมือนกันแล้วเขาก็ถอยห่างไปเพราะว่าอาจจะด้วยหน้าที่การงานหรือด้วยถ้าเกิดว่ามันเป็นเรื่องความรักความสัมพันธ์เดิมนะบางทีมันก็อาจจะยังไม่ได้จบซะทีเดียวก็ได้เขาอาจจะต้องมีเรื่องจัดการกับคนเก่าๆของเขาอยู่ก็ได้เขาก็เลยอาจจะยังมามาไปไปมามาไปไปเหมือนไม่ได้สามารถมาได้ 100% อะไรแบบนี้เนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยมันสิ่งเนี้ยมันอาจจะทำให้คุณสับสนแล้วกลัวด้วยเพราะว่าเขาไม่ได้แบบสม่ำเสมอขนาดนั้นมันมามาไปไปมามาไปไปแล้วคุณก็กลัวเจ็บอีกเนี่ยเขาก็เจ็บคุณก็เจ็บนึกออกไหมจากไพ่มันพลังงานดาบเยอะแปลว่าความสัมพันธ์เนี้ย มันค่อนข้างจะทรหดอดทนมากเลยนะเพราะว่าคุณก็แบบเฮ้ยพอกลับมาคุยก็คือดีไม่อยากจะพยายามถาโถมมากแต่พอเขาหายไปก็ สุดท้ายมันก็เสียใจอีกแล้วใช่ไหมแต่พอเขากลับมาก็หรือว่าเราจะแบบเราจะตัดใจดีเพราะว่ากลัวเจ็บหรือว่าเราจะแบบลองให้โอกาสเขาเพราะเราอยากรักเขาอยากสานสัมพันธ์กับเขาในขณะที่ฝั่งเขาก็สับสน มามาไปไปไม่ว่าจะเป็นงานเยอะงานยุ่งหรือว่าความสัมพันธ์เดิมที่มันอาจจะยังไม่ได้เคลียร์ 100% ก็ได้หรือตัวเขาเองค่ะถ้าเกิดความสัมพันธ์เคลียร์ 100% แล้วนะเขาก็จะเหมือนรู้สึกว่า ควรจะแบบพร้อมหรือยังนะหรือจริงๆฉันยังไม่พร้อมอะไรเงี้ยนึกออกปะมันก็มีการกลับไปกลับมาเหมือนกันคือมันเป็นพลังงานกลับไปกลับมาทั้งคู่เลยคุณมี2ดาวเขามี2เหรียญอะไรเงี้ยเนาะ แล้วความสัมพันธ์นี้จะจบยังไงคะเนี่ยถ้ากลับไปกลับมากลับไปกลับมาแล้วก็ปิดแล้วก็เปิดแบบนี้เนี่ย ความสัมพันธ์นี้จะเป็นยังไงคะ คุณจะเอายังไงเขาจะเอายังไง 1ไม้ Hangman Empress 10ไม้ คุณก็จะรอเขา ถึงแม้ว่ามันจะเหนื่อย มันจะยาก มันจะลำบาก มันจะทรมาน คุณจะอดทน แล้วคุณจะรอแค่คนคนนี้ โดยที่คุณจะทำตัวเองให้ดีที่สุดนะ Empress ขึ้นมาเปิ้ลคิดว่าคุณจะมีความสุขด้วยตัวเอง พยายามมีความสุขด้วยตัวเอง และไม่ไปคาดหวังอะไรกับอันนี้มาก แต่ว่าโอเค คุณจะให้โอกาสเขา อยู่ดี คือคุณอาจจะไม่ได้เหมือนไปมองใครเนาะ คุณก็จะเหมือนรอคอยคนคนนี้แหละ ว่าไม่เห็นว่าคุณเปลี่ยนใจไปจากคนคนนี้ คุณยังมีความรักที่มั่นคง แต่คุณก็อยู่ได้ด้วยตัวคุณเอง เพราะฉะนั้นคุณก็จะรู้สึกว่าโอเค ฉันรักเขา ฉันจะรอเขา แล้วฉันก็จะทำตัวเองให้ดีที่สุด ให้ตัวเองมีคุณค่ามากที่สุด ถึงแม้คุณจะไม่มีคู่จริงๆ คุณก็อยู่ได้นะ Empress ใบนี้เป็นไพ่ของคนที่ไม่ว่าคุณจะเป็นเพศไหนนะคะ LGBTQ หรือผู้ชายผู้หญิงได้หมด คุณรักตัวเองมากพอ ให้เกียรติตัวเองมากพอที่จะไม่ลดเกียรติตัวเอง เพราะฉะนั้นถามว่าถ้าเขาเป็นคนที่ใช่ เขากลับมาคุณจะให้โอกาส แต่ถ้าไม่ คุณก็จะใช้ชีวิตของคุณไปอย่างมีความสุขนะ แต่ถามว่าคุณ move on ไหมเปิ้ลไม่ได้เห็นว่าคุณ move on คุณก็ยังรอคอยและอยากจะให้โอกาสคนคนนี้อยู่ดีอะแล้วเขาล่ะ จะมาสานสัมพันธ์จริงจังไหม High Priestess The World Chariot โอ้ Major Arcana หมดเลย เขา ตัดคุณไม่ขาดหรอก เขายังมีคุณอยู่ในใจเสมอเนาะ แล้วก็ตัดไม่ขาดหมายถึงว่าพอเขาบอกว่าเขายังไม่พร้อมจะมีความรักนะ เขาหายไป สักพักหนึ่งเขาก็วนกลับมา The World เป็นไพ่ของการที่วนเวียนไม่จบไม่สิ้นค่ะ ถึงแม้มันจะต่างกัน ถึงแม้มันจะอยู่ไกลกัน ถึงแม้มันจะมีความแตกต่างกันเยอะ แต่เขาก็รู้สึกว่าเขาไม่สามารถตัดคุณออกจากใจได้เหมือนกัน เพราะฉะนั้นความสัมพันธ์เนี้ย ไม่ว่าเขาจะพร้อมหรือไม่พร้อมก็ตามนะเปิ้ลก็รู้สึกว่าเขาก็จะไม่สามารถ ตัดคุณออกไปได้ คุณก็ยังมีเขา เขาก็ยังมีคุณอยู่ในความสัมพันธ์เสมอๆ ไม่ว่าคุณสองคนจะคุยกันมากน้อยแค่ไหนก็ตามเนาะ มันจะมีอุปสรรคมากน้อยแค่ไหน ถ้าคุณจับมือกันมากพอ เปิ้ลก็เชื่อว่าคุณสองคนมีความรัก ที่ดีให้กัน บางทีมันไม่ได้พูดเลยนะ เพราะเปิ้ลรู้สึกว่าคุณสองคนอาจจะพูดคุยกันน้อยก็ได้ แต่ว่ามันเข้าใจกันโดยทำไมไม่รู้ มันมีความรู้สึกแบบมันมีความเข้าใจกันบนความแตกต่างกันหรือบนอุปสรรคปัญหาที่มี นะ และสุดท้ายจะลงเอยยังไงคะ อันนี้คือไพ่ จบแล้วนะ 5 รอบนะ มาค่ะ แล้วความสัมพันธ์นี้สุดท้ายเขาจะกลับมาไหม เพราะว่ารู้สึกว่าคุณจะไม่ทำอะไร แต่เป็นเขาต่างหากที่จะต้องเป็นฝ่าย action ค่ะ คุณสองคนจะได้สมหวังลงเอยกันไหมคะ ความสัมพันธ์นี้ เขาจะทำอะไรให้มันดีขึ้นไหม มา 3 ใบนะ The Karma โอ้ย 8 ถ้วย 9ถ้วย 3ไม้ คุณสองคนยังมีวิบากอยู่เนี่ยที่ผ่านมาเมื่อกี้ที่เห็นไหมว่าแบบมันผูกพันกันมันรักกันนะแต่มันด้วยข้อจำกัดหรือปัญหาอะไรไม่รู้ที่ทำให้คุณสองคนยังไม่สามารถสมหวังลงเอยกันได้เดี๋ยวมาเดี๋ยวไปแต่ก็ตัดกันไม่ขาดคุณยังคิดถึงกันมันพลังงานมันไม่ขาดจากกันค่ะแต่ว่า มันด้วย คามาเนาะด้วยกฎแห่งกรรมด้วยสิ่งที่คุณเคยทำมาหรือด้วยวิบากใดๆก็ตามถ้าคุณเชื่อในเรื่องอดีตชาตินะคะแต่ก็ไม่ได้อยากให้งมงายมากแต่ก็ต้องบอกว่าพอมันขึ้นไพ่คามามันแปลว่าคุณสองคนนะมีกรรมสัมพันธ์กันแน่นอนนะแล้วมันทำให้ความสัมพันธ์ของคุณนะมันผูกพันกันมันจำเป็นจะต้องรอเวลาค่ะให้ปัญหาต่างๆมัน คะแนนแบบล่วงเลยถูกแก้ให้เรียบร้อยก่อนเขาหมดกรรมคุณหมดกรรมที่เคยทำอะไรกับเจ้ากรรมนายเวรต่างๆนานาไว้เนอะแล้วคุณสองคนถึงจะสามารถสานสัมพันธ์กันได้ถ้าคุณสองคนหนักแน่นมากพอที่ยังอยากจะไปต่อด้วยกันนะสุดท้ายมันจะได้สานสัมพันธ์กันค่ะแต่ว่าถ้าเกิดว่าคุณไม่รออันนี้ก็เป็นฟรีวิวของเราเหมือนกันว่าโอเคเปิ้ลไม่ได้เห็นว่าคุณเกลียดกันแต่ว่าถ้าเกิดว่ามันลงเอยไม่ได้มันมีปัญหาอุปสรรคแล้วคุณเดินหน้ากับชีวิตแล้วคุณดันไปเจอคนที่โอเคแล้วคุณเปิดใจคุณก็สามารถไปเริ่มต้นชีวิตใหม่ได้นะแต่ถ้าคุณเลือกที่คุณจะรอคนคนนี้มันอาจจะจำเป็นจะต้องให้ผ่านวิบากกรรมไปก่อนซึ่งถามว่าเปิ้ลรู้ไหมว่ามันนานแค่ไหนแต่ละคนแต่ละคู่อาจจะไม่เหมือนกันแต่มันจำเป็นต้องรอเวลาไพ่สามไม้ออกมาบอกว่า คุณต้องรอเวลาให้พ้นวิบากก่อน ตอนนี้คุณอาจจะต้อง separate กันไปก่อนห่างๆกันไปก่อน ต่างคนต่างไปใช้ชีวิตของตัวเองให้มีความสุขและเมื่อถึงเวลาที่จักรวาลบอกว่าพร้อมแล้วคุณสองคนก็จะได้กลับมาสานสัมพันธ์กันแบบจริงจัง แต่มันไม่ได้เห็นว่าคุณขาดกันแบบว่าไปเลยนะเพราะจากไพ่ที่บอกมามันก็เดี๋ยวมาเดี๋ยวไปเดี๋ยวมาเดี๋ยวไปแต่ว่าโอเคมันอาจจะไม่แบบเฮ้ยทำไมความสัมพันธ์มันไม่สามารถ ไปจนถึงจุดหมายปลายทางหรือว่าทำไมเราก็ชอบเขาเขาก็ดูเหมือนจะชอบเราทำไมถึงไม่เป็นแฟนกันหรืออะไรเงี้ยคือมันดูเหมือนมีปัญหาอะไรบางอย่างที่ทำให้คุณสองคนยังสานสัมพันธ์กันไม่ได้ แต่มันก็ไม่ได้ขาดกัน 100% มันอาจจะเดี๋ยวมาเดี๋ยวไปเดี๋ยวหายอะไรอย่างงี้เนาะเพราะฉะนั้น ถ้าคุณยังรักคนคนนี้ก็แนะนำว่าต้องรอค่ะรอเวลาที่เหมาะสมเนาะหรือคุณจะเปิดใจให้โอกาสคนอื่นก็ได้เช่นกันเนาะเป็นกำลังใจให้ทุกคนค่ะพลังงานวันนี้ประมาณนี้นะหวังว่าจะชอบกันยังไงฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้ค่ะแล้วพบกันใหม่วันพระหน้านะคะวันนี้ไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ